เฮฮุยาฮูลา ฮาฮูลาฮูเล เฮฮาสุขสันต์พวกเรามาร้องมารำสร้างความชื่นช่ำเราชาวไกจิตศรีวราท่องเที่ยวหันษาแล้วพาใจชื่นบาน ขอบคุณผู้การนำพาให้เรารื่นเริง จากแดนดินถิ่นอารยธรรม
อารยธรรม
ลุ่มหนองหานสกลนครสู่ทะเลอ่าวไทยประจวบคีรีขันธ์ สนุกสนานเพิ่มความรู้ทุกเรื่องราววัดวาอารามผ่านมาลุ่งงดงาม
งดงาม
ชิมอาหารหลากหลายทะเลแบ่งปัน สถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศงามสะอาดสะดุดตาสวนสน พวกเรานักท่องเที่ยวทุกทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสวยงาม หัวหินเป็นถิ่นสำคัญ คือพระราชทานแห่งองค์ภูมินทร์ ขอบารมีปกเกล้าเราทั้งปวงให้ลุล่วงยามเกินถิ่นเทือกเขาภูผา เฮฮาสุขสันต์พวกเรามาร้องมาเรา สร้างความชื่นช่ำเราชาวไกจิตศรีวรา ท่องเที่ยวหันษาแล้วพาใจชื่นบานขอบคุณผู้การนำพาให้เราลื่นเริงท่องเที่ยวหันษาแล้วพาใจชื่นบานขอบคุณผู้การนำพาให้เราลื่นเริงเอ้าเฮยาฮาฮูลาฮูเลยาเฮฮูยาฮูลา ฮาฮูยาฮูเล เอ้าเฮยาเอ้าเฮฮูลาฮูเฮยาฮาฮูลาฮูลา ฮาฮูลาฮูเล
เอ้าขอเสียงหน่อย
เฮยาฮาฮูลาฮูเลยาฮาฮูลาฮูลาฮาฮูลาฮูเลอีกแล้วนะครับเฮฮาสุขสันต์พวกเรามาลองมาเราเฮ้
อ้าว
สร้างความชื่นช่ำเราชาวไทยจิตศรีวรา ท่องเที่ยวหันษาแล้วพาใจชื่นบานขอบคุณผู้กันนำพาให้เราลุ่นเริง จากแดนดินถิ่นอารยธรรม
อารยธรรม
ลุ่มหนองหานสกลนคร สู่ทะเลอ่าวไทยประจวบคีรีขันธ์ สนุกสนานเพิ่มความรู้ทุกเรื่องราววัดวาอารามผ่านมาลุ่งดงามลุ่งดงามอิ่มอาหารหลากหลายทะเลแบ่งปัน สถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศงามสะอาดงามสะอาดสะดุดตาสวนสนสวยไหมครับพวกเรานักท่องเที่ยวทุกทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสวยงามหัวหินเป็นถิ่นสำคัญ คือพระราชทานแห่งองค์ภูมินทร์ ขอบารมีปกเกล้าเราทั้งปวง ให้รุ่งเรืองยามขึ้นถิ่นเตือเขาภูผา เออเฮีย ฟัง สร้างความชื่นชัน อินศรีวราท่องเที่ยวหันษาแล้วพาจะชื่นบานขอบคุณผู้การนำพาให้เราเลื่อนเลิงท่องเที่ยวหันษา พาจะชื่นบานขอบคุณผู้การนำพาให้เราเลื่อนเลิงเอ้าเฮียเฮฮุลาฮูเลยาเฮฮุยาฮูลาฮาฮูลาฮูเล
อ้าว
เฮียเฮฮุลาฮูลาเฮฮุยาฮูลาฮาฮูลาฮูเลอีกทีครับ
อ้าวขอเสียง
เฮ ฮาฮูลาฮูเล
กดไลค์ครับกดไลค์
เฮฮุยาฮูลา ฮาฮูลาฮูเล จบแล้วครับ สวดๆหน่อยสวดๆหน่อย